กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนโจมตีอิสราเอลด้วยบอลลิสติกมิสไซล์จากนั้นอิสราเอลทำการโต้ตอบกลับไปโดยการโจมตี 3 ท่าเรือและโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นกลางซานา สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 19 ธันวาคม 2024 แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 19 ธันวาคม 2024 กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนที่ได้รับการหนุนหลังจากอิหร่านได้ปฏิบัติการ ใช้บอลลิสติกมิสไซล์ โจมตีเข้าใส่พื้นที่ตอนกลางของอิสราเอลในระหว่างนั้นเองสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศได้มีการแจ้งเตือนหลายจุดในพื้นที่ตอนกลางของอิสราเอล ในระหว่างที่บอลลิสติกมิสไซล์ของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่อิสราเอล ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลที่มีชื่อว่า Arrow ได้ทำการสกัดกั้น ชิ้นส่วนของบอลลิสติกมิสไซล์ได้ร่วงหล่นกระทบกับอาคารในเขตพื้นที่โรงเรียนในรามัดกัน หลังจากนั้นกองทัพอากาศของอิสราเอลได้ดำเนินการโต้ตอบกลับไปทันที มีการนำเครื่องบินรบหลายลำ บินเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในประเทศเยเมนในพื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ระยะทางจากพื้นที่ของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนห่างจากชายแดนอิสราเอลประมาณ 2,000 กิโลเมตร ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ากองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ ท่าเรือซึ่งเป็นพื้นที่ท่าเรือของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนทั้ง 3 ท่าเรือ จากทั้งหมด 3 ท่าเรือที่มีอยู่ มีการโจมตีเข้าใส่เรือลากจูงบริเวณท่าเรือทั้ง 3 แห่งรวมทั้งมีการโจมตีเข้าใส่สถานีด้านพลังงาน และโจมตีเข้าใส่ ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนในพื้นที่เมืองซานา แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีการโจมตีเข้าใส่กลางเมืองซานา ก่อนหน้านี้กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลหลังจากนั้นอิสราเอลได้มีการเตรียมการโต้ตอบ และในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 19 ธันวาคม 2024 กองทัพอากาศอิสราเอลจึงได้ทำการโต้ตอบหลังจากที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอล จากคลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นในเยเมนได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่าเกิดไฟลุกไหม้บริเวณสถานีด้านพลังงาน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ควบคุมของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน นี่ก็เป็นการโจมตีโต้ตอบกลับไปหลังจากที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ดำเนินการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลครับ ในช่วงที่ผ่านมากลุ่มกบฏฮูติในเยเมนก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลเป็นระยะระยะ มีการใช้โดรนคามิกาเซ่มีการใช้มิสไซล์ ส่วนมากจะเป็นการใช้โดรนคามิกาเซ่ สำหรับโดรนคามิกาเซ่ที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนใช้ในการโจมตีเข้าไปยังดินแดนอิสราเอลนั้น หน่วยต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลจะสามารถสกัดกั้นได้ก่อนที่โดรนของกบฏฮูติเยเมน จะรุกล้ำเข้าไปในเขตดินแดนของอิสราเอล พื้นที่ที่อิสราเอลได้ทำการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกบฏฮูติในเยเมนที่โจมตีเข้าไปยังอิสราเอลนั้นส่วนมากจะสกัดกั้นได้ ในพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอล เมื่อวิเคราะห์ตามลักษณะการโจมตี จากการที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าไปยังดินแดนอิสราเอลนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อไรก็ตามที่มีการใช้โดรนคามิกาเซ่ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลจะสามารถสกัดกั้นไว้ได้และไม่ค่อยได้รับผลกระทบในพื้นที่อิสราเอล เพราะว่าชิ้นส่วนของโดรนมักจะร่วงหล่นลงไปยังพื้นที่โล่งแจ้ง และไม่มีประชาชนอาศัยอยู่ แต่สำหรับการที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ใช้ ballistic missile โจมตีเข้าไปยังอิสราเอลนั้น ส่วนมาก อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างในอิสราเอลมักจะได้รับผลกระทบ ครั้งนี้กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ใช้ ballistic missile โจมตีเข้าไปยังตอนกลางของอิสราเอล เมื่อดูจากจุดที่ชิ้นส่วนของ ballistic missile ร่วงหล่นกระทบพื้นที่ในเขตโรงเรียนรามัดกัน สิ่งนี้ก็อาจจะสามารถเป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้ว่า ballistic missile ที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลในเช้ามืดวันนี้ จะพุ่งทะยานเข้าไปยังดินแดนอิสราเอลแล้วจากนั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลจึงได้เข้าทำการสกัดกั้น ไม่มีการรายงานถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือได้รับบาดเจ็บจากการที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ตอนกลางของอิสราเอลในเช้าวันนี้ครับ คาดว่าหลังจากที่ประชาชน ในเขตตอนกลางของอิสราเอลได้ยินสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศ ก็อาจจะมีการเตรียมหาที่กำบังที่หลบภัยเพื่อป้องกันตนเองจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศ แต่ว่าจากการที่อิสราเอลได้ทำการโต้ตอบกลับไปยังพื้นที่สำคัญของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนนั้น ตามการรายงานได้ระบุว่า มีผู้เสียชีวิตประมาณ10รายในพื้นที่ที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้โจมตีโต้ตอบกลับไปยัง พื้นที่ของกลุ่มกบฏฮูติเยเมน ทั้งในพื้นที่เมืองซานา และพื้นที่ท่าเรือฮูเดดา เมื่อดูจากพื้นที่ จุดที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ปล่อยมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอลนั้น พื้นที่อยู่ห่างไกลกันประมาณ 2,000 กิโลเมตร นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่สามารถบ่งชี้ได้ว่า ballistic missile ของกลุ่มกบฏฮูติเยเมนนั้นสามารถพุ่งทะยานไปได้ไกลกว่า 2,000 กิโลเมตร จากการที่กองทัพอากาศอิสราเอลโต้ตอบกลับไปยังกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนนั้น ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับท่าเรือสำคัญ3ท่าเรือของกลุ่มกบฏฮูติเยเมน ได้รับผลกระทบอย่างมาก ตามการรายงานได้ระบุว่า คงจะต้องมีการใช้เวลานานในการฟื้นฟู พื้นที่บริเวณท่าเรือที่ถูกโจมตีกลับคืนมา กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนยังคงปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลเป็นระยะระยะครับแม้ว่าในเวลานี้ พันธมิตรของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน จะมีการแผ่วเบาลงไปบ้างเช่นกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาและกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน การโจมตีจากกลุ่มเฮชบอลเลาะห์เข้าไปยังอิสราเอลนั้นช่วงนี้ไม่มีแล้วครับ อิสราเอลกำลังดำเนินการที่จะ จับตาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน ถ้าพื้นที่ตรงไหนที่มีความสงสัยหรือว่าเป็นที่ต้องสงสัยว่า มีการเคลื่อนไหวทางด้านกำลังพลด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์อิสราเอลจะดำเนินการโจมตีที่ตรงนั้น ส่วนการสู้รบกันในพื้นที่ฉนวนกาซายังคงดำเนินต่อไปครับ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลกำลังเดินหน้าในการกดดันกลุ่มฮามาส ที่จะให้กลุ่มฮามาส ปล่อยตัวประกันที่พวกเขาได้จับกลุ่มตัวเอาไว้นับตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 พลโทเฮอร์ซี่ ฮาเลวีหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทั่วไปของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้เดินทางเข้าไปยังพื้นที่ฉนวนกาซา และได้มีการประชุมหารือกับกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลในพื้นที่แห่งหนึ่งในเขตเมืองราฟาฉนวนกาซา ภารกิจที่อิสราเอลยังคงดำเนินต่อไปนั้นก็คือนำตัวประกันกลับบ้าน สำหรับการสู้รบกันในพื้นที่ฉนวนกาซานั้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามีรายงานว่าทหารอิสราเอลมีการสูญเสียกำลังพลประมาณ 3 นายในพื้นที่การสู้รบเขตฉนวนกาซา การที่อิสราเอลส่งกำลังพลเข้าไปยังเขตดินแดนซีเรียในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น เป็นการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของอิสราเอลในด้านการป้องกันความปลอดภัยให้กับพลเมืองอิสราเอล และชาวบ้านที่อยู่ในเขตที่ราบสูงโกลัน การตรึงกำลังของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลในดินแดนของซีเรียนั้น จะยังคงมีต่อไป ตราบเท่าที่อิสราเอลมั่นใจว่าจะไม่มีการบุกรุกหรือว่าการโจมตีเข้าไปยังอิสราเอล เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมานั้น มีกลุ่มติดอาวุธได้เคลื่อนไหว ผ่านเส้นอัลฟาไลน์เข้าไปยังอิสราเอลจากนั้นอิสราเอลจึงได้ดำเนินการยิงสกัดกั้นครับก็เป็นเหตุการณ์ที่อิสราเอลได้มองเห็นแล้วว่า ในเขตพื้นที่ปลอดอาวุธ ยังมีกลุ่มติดอาวุธเข้ามาเคลื่อนไหวและได้เข้าไปยังดินแดนอิสราเอลดังนั้นอิสราเอลมองเห็นตรงนี้แล้วจึงเห็นว่ามันเกิดความไม่ปลอดภัยจึงได้มีการส่งกำลังพล เข้าไปในเขตพื้นที่ จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเพื่อป้องกันการบุกรุกเข้าไปยังอิสราเอล ซึ่งในเขตพื้นที่แนวกันชนนั้นถูกจัดตั้งโดย UN หรือว่าองค์การสหประชาชาติครับ มีทหารรักษาการสันติภาพประจำการเป็นทหารหมุนเวียนจากแต่ละประเทศเข้าไปประจำการในแต่ละวาระ ครบรอบ 50 ปีแล้วครับที่มีการสับเปลี่ยนกำลังพล ในพื้นที่กันชนที่ราบสูงโกลัน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานด้วยแผนภาพเพื่อที่จะอธิบายให้เข้าใจว่าที่ราบสูงโกลันนั้นมีใคร ตรึงกำลังไว้ภายในเขตพื้นที่ราบสูงโกลันบ้าง ระหว่างเส้นสีน้ำเงินและเส้นสีขาวตรงนั้นเป็นแนวกันชนเดิมที่มีอยู่แล้วจัดตั้งโดยองค์การสหประชาชาติครับ เส้นอัลฟาไลน์นั้นเป็นพื้นที่ริมชายแดนอิสราเอลกับพื้นที่แนวกันชน ส่วนเส้นสีขาวนั้นเป็นเส้นที่มีชื่อว่า Bravo Line แนวเส้นที่เรียกว่า Alpha Line นั้นเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลในการตรวจตราลาดตระเวน ส่วนแนวเส้นที่มีชื่อว่า Bravo Line นั้นเป็นพื้นที่ปฏิบัติการลาดตระเวนของ กองทหารรักษาสันติภาพจาก UN ที่มีชื่อว่า UNDOF ในปีนี้ปี 2024 เป็นปีที่กองกำลังทหารรักษาสันติภาพจากอุซเบกิสถาน เป็นผู้รับหน้าที่ในการ ส่งทหารเข้าไปรักษาสันติภาพลาดตระเวนตรวจตราบริเวณเส้น Bravo Line ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลยกกำลังพล จากเส้น Alpha Line เข้าไปยังพื้นที่แนวกันชนระหว่างอัลฟาและ Bravo Line และข้ามเส้น Bravo Line เข้าไปยังซีเรีย ก็คงจะมีการติดต่อประสานงานกันระหว่างกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลและกองทหารรักษาการในเส้น Bravo Line ว่า มันมีภัยคุกคามเข้าไปยังอิสราเอลมีหลักฐาน พร้อมด้วยคลิปภาพดังนั้นกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลจึงนำยานเกราะวิ่งข้ามไปยังดินแดนซีเรียครับข้ามเส้น Bravo Line ที่เป็นพื้นที่ปฏิบัติการของกองกำลังทหารรักษาการ ทหารรักษาสันติภาพ UNDOF เวลานี้กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ตรึงกำลังพลไว้บริเวณที่ราบชายเขาเฮอร์โมน ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงดามัสกัสประเทศซีเรียประมาณ 15 กิโลเมตร แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้เปิดเผยภาพถ่ายทหารอิสราเอล ไปถ่ายภาพเซลฟี่กับเด็กๆชาวซีเรียในฝั่งประเทศซีเรีย ในพื้นที่หมู่บ้านที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ตรึงกำลังเอาไว้ในฝั่งซีเรีย ดูจากเด็กๆแล้วก็คงจะมีความสุขครับเห็นสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อได้พบกับ ทหารอิสราเอล กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลจะตรึงกำลังไว้ในดินแดนซีเรีย ตราบเท่าที่จำเป็น ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ